สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 10 เมษายน 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงานครบรอบ 12 ปีโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา 9:09 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงานครบรอบ 12 ปีโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมตามที่มีพระราชดำริให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนารับโอนที่ดินซึ่งนางสาวคมคายนินประภัสสรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายณตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมจำนวน 35 ไร่ 2 งาน 1 ตารางวาเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2544 เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา ต่อมามีพระราชดำริให้จัดทำเป็นศูนย์ฝึกอาชีพครบวงจรศูนย์วิชาการและศูนย์ข้อมูลด้านการพัฒนาอาชีพพร้อมทั้งให้บริการทางสังคมแก่ชุมชนและท้องถิ่นให้ความสำคัญในการปลูกฝังและเผยแพร่ปรัชญาตามแนวพระราชดำริตลอดจนอนุรักษ์และส่งเสริมการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจของท้องถิ่นและชุมชนอย่างยั่งยืนเปิดให้บริการแก่ประชาชนเมื่อปี 2554 และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2558 โอกาสนี้ทรงสาธิตการปรุงอาหารเมนูผักดองพร้อมกับทรงแนะนำเทคนิคการปรุงแก่ศิษย์อุทยานการอาชีพชัยพัฒนาและประชาชนที่สนใจผ่านรูปแบบออนไลน์ โดยเฉพาะการเตรียมขวดเตรียมผักและล้างให้สะอาดถูกหลักอนามัย ทั้งนี้โครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนามีวิดีโออบรมอาชีพ 106 หลักสูตร เผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube ที่ได้รับความสนใจความนิยม คือการทำถั่วกรอบแก้ว การทำซาลาเปาไส้หมูสับ ไส้ครีม และการทำข้าวเกรียบปากหม้อไส้กุยช่ายพร้อมน้ำจิ้ม ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ร้านพัดพัดณอุทยานได้เพิ่มช่องทางจำหน่ายสินค้าผ่าน LINE Shop ชัยพัฒน์พาร์คและ Facebook ของโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา รวมทั้งจัดตลาดนัดสุขภาพเป็นช่องทางในการจำหน่ายสินค้า ขณะนี้มีร้านค้ารวม 37 ร้าน จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลงานของศิษย์โครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา ได้แก่โรงเรียนสุคนธีรวิทย์ผลงานการทำผลไม้ลอยแก้วแกะสลักผักน้ำพริกปั้นดินไทย นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆร่วมจัดหลักสูตรให้ความรู้เช่นโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงสอนเรื่องการทำอาหารคาวหวานและดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้าหน่วยฝึกอบรมสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาให้ความรู้เรื่องสุขาภิบาลอาหาร ปัจจุบันโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาดำเนินกิจกรรมหลัก2ส่วน คือการบริการวิชาการ ได้แก่การจัดอบรมวิชาชีพให้ประชาชนหรือเยาวชนในจังหวัดนครปฐมและใกล้เคียง โดยเฉพาะผู้ที่ขาดโอกาสทางการศึกษา ให้บริการห้องสมุดประชาชน เป็นแหล่งความรู้ เน้นข้อมูลด้านอาชีพ ให้บริการสืบค้นทางสารสนเทศ และบริการ Edutainment จัดแสดงนิทรรศการถาวร พิพิธชัยพัฒนา แสดงประวัติการจัดตั้งมูลนิธิชัยพัฒนา ตลอดจนแนวคิดทฤษฎีในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ส่วนด้านบริการสังคม จัดกิจกรรมบริการชุมชนและกิจกรรมเชิงธุรกิจกระจายรายได้สู่ชุมชน มีตลาดชุมชนที่เปิดทุกวันพุธและวันศุกร์ มีร้านค้าจำหน่ายสินค้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ร้านอาหารยอดนิยม และร้านนวดเพื่อสุขภาพ โดยตลอด 12 ปีของการดำเนินงานได้จัดอบรมหลักสูตรต่างๆไปแล้ว 1,300 หลักสูตร มีส่วนสร้างอาชีพให้แก่ประชาชนกว่า 900,000 คน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ประจำปี 2566 ของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย วันนี้เวลา 18:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยเขตวังทองหลาง ในงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ประจำปี 2566 โดยมีนายเสลิมไซ กรรมสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายคำพันธ์ อ่นลาวัน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย พร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงสรงน้ำพระพุทธรูปประจำสถานเอกอัครราชทูต ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แล้วทรงร่วมพิธีบายศรีสู่พระขวัญ โดยหมอพรศรีจันทร์สองแพงคำฮัก ผู้ซึ่งพี่น้องชาวลาวเคารพนับถือเป็นผู้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักรักษาผู้เข้าร่วมพิธี ให้มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยและภยันตราย รวมทั้งยังเชื่อว่าเป็นการส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็ง มีสติและไม่ประมาท ในการนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน 2566 คณะนักร้องขับร้องเพลงถวายพระพร แล้วทรงตัดเค้กพระราชทานแก่ผู้ร่วมงาน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงและการขับร้องเพลงของนักแสดงทั้งชาวไทยและชาวลาวอาทิ การแสดงฟ้อนรำชุดอวยพรปีใหม่ลาว การขับร้องเพลงเวียงจันทร์ดวงใจ การแสดงกายกรรมลาว การแสดงฟ้อนมิตรภาพลาวไทย การแสดงรำไทยพวน การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์เพลงส้มตำ สำหรับงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยจัดขึ้น เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น และกระชับความสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐ ภาคธุรกิจและประชาชน รวมทั้งยังเป็นการสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามร่วมกันด้วย
ประกาศสำนักพระราชวัง โดยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2566 ในการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะทรงงานวิชาการด้านการพัฒนายา ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์และทอดพระเนตรงานด้านสัตวแพทย์ ณ มหาวิทยาลัยทัฟต์ เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ตามคำกราบทูลเชิญของสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ อีกทั้งจะทรงงานทางวิชาการและติดตามความร่วมมือในด้านงานวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์กับสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา และหาแนวทางความร่วมมือในด้านอื่นๆตามคำกราบทูลเชิญของสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ JL 034 ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอังคารที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 22:05 น.และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ JL 031 ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพุธที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 15:40 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 6 เมษายน พุทธศักราช 2566
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เปิดการประชุมทางวิชาการเนื่องในโอกาสศาลรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก่อตั้งครบ 25 ปี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เปิดการประชุมทางวิชาการเรื่องศาลรัฐธรรมนูญในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนเนื่องในโอกาสศาลรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก่อตั้งครบ 25 ปี ณ โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์เขตบางคอแหลม โดยศาลรัฐธรรมนูญจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการและเสริมสร้างประสบการณ์กับศาลรัฐธรรมนูญในภูมิภาคเอเชียและยุโรป ในการปฏิบัติงานต่อกระบวนการยุติธรรมของแต่ละประเทศอาทิ สาธารณรัฐประชาชนมองโกเลีย สาธารณรัฐเกาหลี สาธารณรัฐอินโดนีเซีย และสาธารณรัฐออสเตรีย นอกจากนี้ยังเป็นการสานสัมพันธไมตรีระหว่างศาลรัฐธรรมนูญ ตลอดจนองค์กรด้านกระบวนการยุติธรรมในระดับนานาชาติ เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมพัฒนาไปในวิถีทางที่ถูกต้องเป็นธรรม และสามารถอำนวยประโยชน์ประชาชนให้เกิดความผาสุกได้อย่างมั่นคง ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรตุลาการที่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมในการอำนวยความยุติธรรมเพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพพื้นฐานของประชาชน มีรากฐานความเป็นนิติรัฐตามหลักนิติธรรมจากรัฐธรรมนูญของแต่ละประเทศ ซึ่งวางหลักการให้ประชาชนทุกคนได้รับความคุ้มครองรวมถึงสิทธิที่จะได้รับความยุติธรรมตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันโดยเฉพาะความยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมของรัฐ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าถวายปัจจัยสมทบทุนจัดสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราชอัมพรมหาเถระ วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามประทานพระวโรกาสให้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเฝ้าถวายปัจจัยซึ่งเป็นเงินจากกองทุนสาธารณกุศล130 ปีการสถาปนากระทรวงมหาดไทยเพื่อสมทบทุนจัดสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราชอัมพระมหาเถระคลองเก้าตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีในโอกาส150 ปีแห่งการสถาปนาวัดราชบพิตรและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราช3พระองค์แห่งวัดราชบพิตร อีกทั้งเฉลิมฉลองสุภมงคลสมัยฉลองพระชนมายุครบ8รอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอัมพรอัมพโรวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ซึ่งจะเป็นรมณียสถานอันสัปปายะต่อการบำเพ็ญสมณธรรมและเจริญจิตภาวนาเป็นศูนย์การเรียนรู้พุทธศาสนาสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไป
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ